สะเละเลยครับ
นี่คือระหว่างทางก็คือเป็นช้างที่ลงมา
ใช่
เหยียบอ๋อนี่สับปะรดเนี่ยครับใช่ไหมครับ
สับปะรดแกกลายเป็นสับปะแบนไปแล้ว
<laughs> โดนช้าง
เอ็นมาจากไหนเนี่ย
ทุ่ม 37แล้วยังไม่ถึงวัดกันเลย
เดินชิวๆจ้า
อีกกี่โลนะครับ
ก็อยู่ประมาณ4 กิโล ไม่เลยเคยเม็ดนะพี่
เดินมาระหว่างทางอะอยากให้ดูอะไรเนาะคือผมเดินมาเจอ <laughs> หัวปีที่โคตรใหญ่อะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วอะคือผมก็ไม่รู้ว่ามันคือพันธุ์อะไรนะคือแบบ มันใหญ่มากจริงๆไม่รู้พอกินยาคลายกล้ามเนื้อไปรู้สึกแบบ ปวดขาซ้ายยังไงไม่รู้เพราะเมื่อกี้นี่ทางลุกลังแต่เช้าเลยถึงว่า ตอนนี้เราต้องใส่แมสในการเดินเพราะว่าฝุ่นมันเยอะมากเป็นถึงกันแล้วโหใช้เวลาเกือบ2 ทุ่มเกือบ2 ทุ่มได้แต่ยังไม่ถึงนะ ก็รู้สึกว่าตัวร้อนไม่สบายก็เลยกินยาไปแล้วนอนไปประมาณ2 ชั่วโมงเช้านี้ ออกจาริกอีก11 กิโล
เราก็เดินตามนะครับ พระศาสดาสมณพุทธโคดม ให้ยืนยงคงทวน 5,000 ปี
เช้านี้ ออกจาริกอีก11 กิโล มุ่งสู่วัด อะไรสักอย่างลืมแล้ว แต่อากาศดีมากเพราะว่ามันหนาวๆเย็นๆวัดถ้ำ
วัดถ้ำ
วัดเขาถ้ำนะวัดเขาถ้ำ
ข้างหน้า วัดเขาถ้ำ
ก็เดินต่อไปเรื่อยๆ กับบรรยากาศหนาวๆไม่ชิลแล้ว
ชิวชิว ชิวชิว
<laughs> เจ็บเข่า
โอ้คนถ้าเขาไม่ชิว
ใช่ไม่ชิลแล้ว
เอ๊ะเลยครับ
นี่คือระหว่างทางก็คือเป็นช้างที่ลงมา
ใช่
เหยียบอ๋อนี่สับปะรดเนี่ยครับใช่ไหมครับ
สับปะรดแกกลายเป็นสับปะแบนไปแล้ว
<laughs> โดนช้างเหยียบลงมาหากินตอนไหนไม่รู้นะฮะ โอ้แบบเละหมดเลย ระหว่างทาง พระอาทิตย์กำลังขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็ 7:02 น.กับบรรยากาศที่ยังหนาวอยู่ หนาวมาก แต่ยังได้รับแสงไออุ่นจากพระอาทิตย์เนาะทำให้เราเดินได้เรื่อยๆ มาเจอแพะ ระหว่างทางมีลูกด้วย เนี่ย <laughs> ทำไรครับ
แค่ครับสวยด้วย
<laughs> โอ้ย
น่ารักมาก
ดูดิมีน้องแพะด้วยอ่ะ แบะ
นี่ตัวนี้ตัวผู้มาเร็ว
มีลูกแพะ
มา
ให้มันได้ด้วยเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นตั้งอยู่ลองดูเอ้า เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
<laughs> อ๋อมันกินด้วย
ผมมันชอบนะ
นึกว่าเราอยู่สวนสัตว์นะเนี่ย
นวดดูอ่ะเป็นกองเลยเห็นไหม
<laughs> อ๋อ
ไม่ต้องไปสวนสัตว์ตรงนี้อ่ะ
นี่ระหว่างทาง
ให้ขอเดินไปก่อนเดี๋ยว
ไปก่อนดีกว่า
ไปแล้วเหรอ
<laughs> ครับปวดขามาก ปวดแบบไม่ไหวแล้วรู้สึกเหลิม ไม่สบาย คือปวดหัว ถามผู้คนตลอดทางนะที่ว่า จะเดินไปถึงเนี่ยอีกไกลไหม แต่ละคนตอบไม่เหมือนกันเลย บางคนบอกว่าอีก1 โล บางคนอีก3 โล บางคนอีก2 โล เมื่อกี้ถามล่าสุดอีก4 โล อ๋อ สรุปอีกกี่โลกันแน่ รู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้ว เราจะรีบเดินไปเพื่อจะไปพักผ่อนร่างกายแล้วนอนก่อน ไม่ไหวอะแบบมันเริ่มปวดหัวแล้ว น่าจะแบบว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ อะไรประมาณเนี้ย ก็เดี๋ยวเราเดินกันต่อ ตอนนี้เราเมื่อกี้มานั่งพักที่วัดแห่งเนี้ย วัดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน หาชื่อวัดไม่เจอ อีก4 โลก็อีก4 โล อีกนิดเดียวเราจะพักผ่อนยาวๆละ แล้วค่อยออกเดินทางต่อบ่าย 2เนาะ งั้นเราเดินไปวัดกันเลย เหลืออีก2 กิโลสุดท้ายของจริงแล้วนะ คิดว่า <laughs> เหมือนเดิมเลยครับ คือ ไม่รู้สิวันนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ รู้สึกแบบ ใจร้อนอะมันแบบ ถามทุกบ้านเลยว่าอีกกี่กิโลแต่พอ ตอนที่ถามล่าสุดแถววัดอะพอมาถึงนี้ก็เหมือนเดิมแล้วก็คือ อีก 2-3 โล 2-3 โล แต่คนไม่เหมือนกันเนาะกะระยะกันอะไรอย่างงี้ ใจผมท้อกว่าเดิมอีก ก็เดี๋ยว ลองเดินไปเรื่อยๆแบบช้าๆเนาะนี่ผมอยู่ หลังเนาะซึ่งจริงๆไม่ใช่หลังสุดหรอกยังมี พระภิกษุที่ยังอยู่อีกไกลเลยเนาะแต่นี่ผมขอเดินมาก่อนเพราะว่าผมกะว่าผมจะไปนอนไง ก็เดี๋ยว2 กิโลสุดท้ายน่าจะของจริงแล้ว พยายามเดินไปเรื่อยๆเจ็บขนาดไหนก็ต้องทน ไม่งั้นเดี๋ยวตามไม่ทัน
ครับโหนะครับ นะครับ ของโรงเรียนนะครับเป็นสวนขนมนะครับ ทางเข้า ท่านใดที่มาก่อนพร้อมก่อนแล้วก็ขออัญเชิญนะครับขออาราธนานิมนต์
โอ้ย นอนกล้วยเอาไหมกล้วยไข่ กล้วยตัวเองไม่ชอบกินละสินะ
กินไม่ได้ครับ
ถ้าไข่นี้กินได้ไหม
ทำไมกินไม่ได้
ได้ครับ
นอนเอาไปเลย อ๋อโอ้ต้องตัดยอดเอาอีกไหมครับไข่ ไม่ต้องทอดกินได้เลย เอาไหม ไอเนี่ยไม่ต้องทอดเลยนะแกะกินได้เลยมันต้มแล้ว
ก็บ่ายนี้เดินทางกันต่อเนาะสรุปก็รู้สึกว่าตัวร้อนไม่สบายก็เลยกินยาไปแล้วนอนไปประมาณ2 ชั่วโมง พอมีแรงแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ อยากจะไปถึงที่นั่นเร็วๆเนาะ15 กิโลจะได้พักผ่อนอีกอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องกินยาแล้วสงสัยอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย เลยทำให้ผมรู้สึกว่าแบบ ปวดหัว ตัวร้อน แล้วแบบ มีน้ำมูกอะไรเงี้ยเนาะก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า เดินมาได้สักพักเริ่มดีขึ้นนะเมื่อกี้แอบแวะไปกินลูกชิ้นกับ น้ำอัดลมมา <laughs> แต่ระหว่างทางก็มีผู้คนเอาน้ำมา ถวายแล้วก็ให้กับคณะ ญาติโยมที่มาร่วมเดินด้วยเนาะซึ่งผมก็ได้กินน้ำลำไยไปก็เพิ่มพลังนิดนึงเพราะว่าแบบเติมความหวานอะไรเงี้ยเนาะก็เดี๋ยวเราเดินอีกประมาณ 7-8 โลก็จะถึงที่วัดเขาถ้ำนี่ผมตอนแรกอะปกติผมจะเดินหลังสุดนะแต่วันนี้ขอรีบเดินก่อนเพราะว่าอยาก ไปถึงให้เร็วไงเพราะว่าจะได้ไปนอนพักผ่อนจริงๆยาที่ผมกินไปเมื่อตอนกลางวันอะ ตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้น เยอะเลยเมื่อกี้จับตัวแล้วก็คือยังไม่ค่อยร้อนแล้วนะก็คือตอนที่ก่อนจะมาถึงที่โรงเรียนบ้านหนองจิกเนี่ย ตัวผมร้อนเลยอะร้อนแบบรู้เลยว่าไม่สบายแล้วแล้วก็แบบเดินแล้วไม่มีความสุขเพราะว่ามัน เจ็บปวดไปหมดเลยอะไรเงี้ยเนาะทั้งเข่าทั้งอะไรต่างๆแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเพราะว่ากินยาพาราไป2 เม็ดช่วยแล้วก็นอนพักอีก2 ชั่วโมง ก็เดี๋ยวไปถึงที่นู่นเราจะได้เคลียร์ ทุกอย่างจะได้นอนพักกันต่อ อะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวเราเดินกันต่อเลย ระหว่างทางเดินมาผมสงสัยหลายอย่างแล้วว่าเวลาเจอที่เลี้ยงวัวเนี่ยทำไมเขาถึงใช้ไฟสีแดงใครรู้ช่วยมาคอมเมนต์ตอบหน่อยนะครับตอนนี้ผมเหลืออีก2สะพานรวมข้างหน้านี้ก็คือ1สะพานละ ก็จะถึงจุดหมายเนาะเพราะว่าสะพานนี้คือสะพานที่1เดินไปอีกสะพานหนึ่งก็จะถึงวัด ระยะทางไม่เหมือนกันเลยคนพูด <laughs> 7 กิโลตอนนี้เหลือ2 กิโลแล้วก็น่าจะเหลืออีก1 กิโลอะ ได้อยู่ มืดมาก มืดทุกวันไม่มีวันไหนไม่มืดเนาะ เหนื่อยมากเลยครับเดี๋ยว ไปล้างเนื้อล้างตัวอีกแล้วก็ทำวัด เย็นกัน <sighs> มาถึงกันแล้วโหใช้เวลาเกือบ2 ทุ่มเกือบ2 ทุ่มได้แต่ยังไม่ถึงนะ เดี๋ยวเราเข้าไปเตรียมตัวทำภารกิจให้เรียบร้อยแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ เช้านี้โอ้โหหนาวมากเมื่อคืนไม่ได้กางเต็นท์เนาะก็คือในข้างหลังเนี่ยเอาถุงนอนสวมเหมือนกันโอ้โห เช้ามาหนาวแล้วกางเกงที่ผมซักไม่แห้งครับ <laughs> ก็เลยแบบ มาข้างหลังเอ้ยหายไปไหน ยังอยู่ก็ เช้านี้ครับประมาณ10 กิโลเมตรเนาะจะไปที่จุด ฉันเช้าฉันเพลที่วัดเนินสวรรค์ก่อนเป็นรอบเช้าเนี่ย10 กิโลเมตรส่วนรอบบ่ายเนี่ย18 กิโลเนาะจะเดินไปวัดห้วยมงคลเพราะว่าจะเป็นจุดที่เราจะไปนอนกันอะไรอย่างนี้
พอฉันไปใช้
รวมๆแล้วก็ 28 กิโลเมตร
ที่เหลือเต็มรถนะครับสำหรับห้องครัวก็นาคเป็นรถกุศลมงคล
ก็หนัก เอาการเหมือนกันเนาะสำหรับผมเนี่ย คือวันนี้น่าจะเป็นวันที่หนักที่สุดตั้งแต่เดินมาเนาะ 28เพราะปกติประมาณ 26.5 27 อะไรเงี้ย
สำหรับท่านใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับหน้าที่จุดเด่นของหน้าที่เดินก็เดินเลยนะครับ
ด้วยความที่ ใกล้ถึงวันที่จะต้องถึงองค์พระปฐมเจดีย์แล้วเนี่ย
มีหน้าที่เดินภาวนาก็เดินเลยไม่ต้องรีรอไม่ต้องลังเลไม่ต้องรอใคร
เราจึงต้องแบบเพิ่ม ระยะเวลาให้มากขึ้นเนาะเพราะว่า
ไม่ต้องแอบแปะไม่ต้องแสน
อย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปว่ามีช่วงหนึ่งที่สะพานขาดแถวภาคใต้ก็คือหยุดเดินไป2
ไม่ต้องตีแสน ไปเลย
วันอะไรเงี้ยที่ของคณะพระภิกษุนะครับ ก็เลยทำให้เสียเวลาไป ก็เช้านี้ยังเหงาอยู่เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อเลยเนาะออกกันเดินทางกันแต่ว่าเจ็บเข่าอยู่เลยไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ
ไม่พูดมากไม่พูดจานะครับ
โอ้อันนี้วัดเขาถ้ำเนาะก็คือติด เขาเลยเนาะพี่โจ๊กเห็นไหมครับข้างบนมีเจดีย์ด้วยเนาะ
คู่หนึ่งสวยมากข้างบน มีข้างบนมี
นี่โอ้
เจดีย์อยู่คู่
นี่ถ้าสมมติว่าเรามากลางวันนี้ผมมั่นใจเลยพี่โชคเดินขึ้นไปแน่
ขึ้นจ้ะขึ้นก็จะเห็นเลย
<laughs> แต่ผมไม่ขึ้นนะ <laughs> เหนื่อย <laughs> พอดีอยู่ข้างบนเลยป่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า
ผ่านเลยจ้ะ
<laughs> มีทางลุกลังแต่เช้าเลยถึงว่า ตอนนี้เราต้องใส่แมสในการเดินเพราะว่าฝุ่นมันเยอะมากเป็นระยะระยะในการเดินเส้นนี้นะครับ พอกินยาคลายกล้ามเนื้อไปรู้สึกแบบ ปวดขาซ้ายยังไงไม่รู้เพราะเมื่อกี้นี้แบบไปนั่งพักร้านอาหารยังไม่เป็นไรนะครับเดินมาปกติ ก็เลยขอยาแก้ไอจากพี่โชคไป รู้สึกแบบ มันไม่ควรกินตอนเดินหรือเปล่า หรือเขาให้กินตอนก่อนนอนหรือยังไงผมก็ไม่รู้ ผมคิดว่ามันจะช่วยไงรู้สึกตอนนี้มันรู้สึกเจ็บๆอย่างไรไม่รู้มันเกี่ยวกันหรือเปล่านะแต่ว่า ผมรู้เลยว่าข้างซ้ายผมมันรู้สึกแบบ เจ็บ จี๊ดๆอะไรอย่างเงี้ย ระยะทางอีกไม่แน่ใจว่ากี่โลเพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์ของผมนี่แทบไม่มีเลยนะบางจุดเนี่ย ก็เลยเดินไปเรื่อยผมว่า คงต้องรีบ ทำเวลาเพื่อที่จะได้ไปพักผ่อนยาวๆด้วยเนาะ เหนื่อยมากเลยเจ็บขา คือใจอะสู้นะใจยังไหวแต่สังขารผมเริ่มไม่ไหวแล้วจริงๆ รู้ตัวเลยคือใจผมแบบ พร้อมที่จะเดินมากๆ แต่พอเจ็บเข่าเจ็บอะไรอย่างเงี้ยลำบากเหมือนกันนะ28 โลวันนี้ยาวๆไป เรามาถึงกันที่วัดเนินสวรรค์เนาะ ใช่ไหมใช่แหละ ซึ่งเมื่อเช้าเนี้ยผ้าผมไม่แห้งแล้วกางเกงก็อย่างที่บอกไป ตากแป๊บเดียวแดดแรงมากแห้งสนิทเลยเดี๋ยว ผมจะไป นอนก่อนเพื่อ พักร่างกายสักครู่แล้วเดี๋ยวบ่าย 2ออกเดินทางกันต่อก็ เจอกันอีกทีประมาณบ่ายๆ 2 บ่าย 3เลยแล้วกัน บ่าย 2แล้ว เดี๋ยวเราเตรียมตัวออกเดินทางอีกระยะทางประมาณ 18 กิโลเมตร รวมๆแล้ววันนี้ 28 กิโล คือผมรู้สึกว่ากระเป๋าผมมันหนักยังไงไม่รู้ คือผมเอาของกินใส่ไว้กินสำหรับเย็นนี้ด้วยเนาะ หนัก <laughs> แต่ก็ใจมันสู้อย่างที่บอก แต่ว่าสังขารบางครั้งมันเริ่มไม่ไหว มันเริ่มเจ็บ ขา เจ็บเข่า เจ็บ ต้นขาตรงน่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เมื่อกี้เนี้ย นวดน้ำมันมวยไปละส่วนหนึ่ง ก็ดีขึ้นนิดนึง เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเนาะ แล้วเรา จะไปอีกที่หนึ่งคือวัดห้วยมงคล ก็จะเป็นวัดที่มีหลวงปู่ทวดยักษ์ที่ผมเคยไปเมื่อหลายปีแล้วเนาะที่เคยถ่ายคลิปให้ดูก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ ระยะทางเยอะอยู่ เอาเป็นว่า เดินทางกันเลยดีกว่าเนาะ ลาจากที่นี่แล้วไปอีกที่หนึ่ง โอเคปะเดินทางกัน มุ่งหน้าเข้าสู่วัดห้วยมงคลโดยผ่านเส้น ไปทางเขื่อนปราณบุรี บอกได้คำเดียวแล้วครับว่าบรรยากาศร้อน <laughs> ร้อนมากเลย คือเส้นเนี้ย จำไม่ได้เหมือนกันว่าเคยมาไหม แต่ผมเคยมาที่เขื่อนปราณบุรีแล้วตอน ที่ยังเป็นพลทหารอยู่ที่ค่ายธนรัตน์เนี่ยผม ซึ่งคิดถึงเหมือนกันนะ พอปลดมาแล้วเนี่ย คิดถึงตอนเป็นทหาร แต่ก็ไม่ได้อยากกลับไปเป็นพลทหารอะไรอย่างเงี้ย เนาะมันก็แปลกดี แต่ตอนเป็นนี่แบบอยากปลดใจจะขาดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ เหมือนแบบมันมีความผูกพันนะเนาะตอนที่อยู่ในนั้นอะไรเงี้ยกับเพื่อนๆ แต่ถ้าให้กลับไปก็คงไม่กลับไป <laughs> แล้วก็เมื่อกี้นะตอนที่อยู่ที่วัดก็เห็นมี พลทหารมาช่วยงานกันนะผมก็เลยได้ไปเข้าไปคุยหน่อยเห็นว่ามาจาก หน้าค่ายด้วยก็คือสสรอะไรอย่างงี้เนาะก็ได้ไปทักทายคุยกันแต่เราไม่ได้รู้จักกันเพราะผมอยู่ใน หน่วยของสรก็คือศูนย์การทหารราบอะไรอย่างงี้ <sighs> เดินทางกันต่อดีกว่ารู้สึกมันเริ่ม ร้อนแล้วก็เมื่อยแขน <laughs> ไปเดินทางกันต่อ เราเดินมาเรื่อยๆเรามาถึงจุดที่เราเห็น เขื่อนปราณบุรีนะซึ่งเราเคยมาเมื่อ หลายแล้วแหละ <laughs> จำไม่ได้ น่าจะปีที่แล้วอ่ะเฮ้ย2 ปีที่แล้วนี่หว่าเฮ้ยจำไม่ได้ช่างเถอะเนี่ยเขื่อนปราณตอนนั้นนะร่มดีนะน่ามาเที่ยวดีไม่น่าเชื่อว่าเราจะเดินมาถึง ตรงนี้เนาะคือมันต้องเดินผ่านได้แหละก็คือผ่านเขื่อนปราณอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไปวัดห้วยมงคล ตรงนี้เป็นแค่ทางผ่านแต่เรามองเห็นได้แค่นี้เอง ไม่สามารถเห็นน้ำได้ ถ้าจะเห็นน้ำต้องไปใกล้ๆกว่านี้อีกเนาะเอาแค่นี้พอละ เราแยกออกมาแป๊บหนึ่งเนาะคืออยู่ตรงเนี้ย เป็นเขื่อนปราณบุรีแล้ว ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีน้ำไหมเพราะระหว่างทางที่เดินมาที่เป็นคลองชลประทานน้ำแห้งมากเลยอะแต่ตรงเนี้ยมองไม่เห็นน้ำนะ เห็นแค่เขื่อนตัวสันเขื่อนเฉยๆอะไรเงี้ย เดินทางกันต่อดีกว่าเดี๋ยวไปถึงช้าเพราะดูจาก GPS แล้วน่าจะถึงประมาณสัก3 ทุ่มได้อะ เหลืออีก16 กิโล นี่ทางเข้าเขื่อน ขุนด่าน <laughs> ไม่ใช่เขื่อนปานครับมึนแล้วตอนนี้มึนจนไม่รู้จะมึนยังไงแล้วขนาดวันยัง ลืมวันลืมคืนเลยเนาะ ไปเราไปเที่ยวเขื่อนกันไหมอ๋อไม่เอาเดี๋ยวถึงช้าเนาะเพราะว่า ระยะทางยังอีกยาวไกลเลย ไกลมากสำหรับวันนี้นะ ดูดิ แต่ว่าเราเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง ก็สวยนะ เดี๋ยวไว้โอกาส หน้าเลยค่อยมาอีกรอบก็ได้มันมีโอกาสเยอะอยู่ ตอนนี้เราเดินทางไปวัดให้ถึงก่อน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไกลมาก เดินมาระหว่างทางอะอยากให้ดูอะไรเนาะคือผมเดินมาเจอ <laughs> หัวปีที่โคตรใหญ่อะคือ เรียกว่าหัวปีได้ไหมเนี่ยมันไม่ใช่หัวปีแล้วเนี่ยคือมันใหญ่มากมากเลยอะไม่เคยเห็นเลยนะที่ใหญ่ขนาดเนี้ย <laughs> โอ้โหมันโคตรใหญ่อะแล้วดูกล้วยดิโอ้โหเนี่ย สุดยอดเลยอะเนี่ยดูดิ นี่มันหัวปีที่โคตรใหญ่เลยใหญ่แบบไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วอะคือผมก็ไม่รู้ว่ามันคือพันธุ์อะไรนะคือแบบ มันใหญ่มากจริงๆไม่รู้เป็นไงเห็นกันไหม คือแบบ มันใหญ่จริงๆอะมันไม่ได้มีต้นเดียวโดยเฉพาะตรงแถวเนี้ย มันใหญ่มาก คือ กล้วยมันก็เยอะนะแล้วไม่เคยเห็นหัวปีใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยโอ้โห เจ๋งอะระหว่างทางมันมีอะไรให้ เห็นแบบนี้เยอะมากจริงๆนะเดี๋ยวเราเดินกันทางกันต่อไม่ไหวแล้ว <laughs> แต่ว่าอึ้งกับหัวปีมาก ระหว่างทางเอ๊ะ ไม่เอาไม่เอา นี่ <laughs> แพะเหรอครับนี่ โอ้ เยอะมากเลย <laughs> แบะ แบะ แล้วไงครับหืม
แลบลิ้นใส่เข้าทีหนึ่ง แลบ
<laughs> ล้อเลียนมันหรือเปล่าเนี่ย
แลบลิ้นใส่เข้าทีอ่ะหนึ่ง้
เต็มไปหมดเลยอ่ะโอ เนี่ย
เอาหญ้านั้นให้
ระหว่างทางเนาะก็จะมีน้องแพะ <laughs> นี่โอ้ยนึกว่าอยู่สวนสัตว์นะ <laughs> น่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้แต่เรายังไม่ถึงวัดเลยนะแต่เราแวะไปเรื่อยเลย <laughs> น่ารักมาก
ฮะสัก2 เดือน โอ้มันเป็นโอ้ไม่มีอ๋อ
อันนี้เลี้ยงขายเป็นตัวหรือเป็นเรือเอานมครับนี่
เป็นแพ้เนื้อ
แพะเนื้อโอ้
ไข่ลูก
ว้าว
โอ้
โอ้โหเต็มเลยครับนี่
แต่นี่เลี้ยงวัวที่ไหม
นู่นโดยเฉพาะตัวนู้น
วัว
ไม่ปล่อยเลยน้องก็ไม่ปล่อยเลยปั๊บ
เขาสวยมากว้าว
นี่พอได้ไปตัดได้หน่อยมัน
เป็นแพะเนื้อนะ
แค่นี้
ก็จะ
ยังไม่เคยลองกินเนื้อแพะเลยอะ <laughs> ดูดิอุ้ย อุ้ย มานอนต่อหน้าเราเลย
เนี่ยภาพพอเกิดอยู่สองตัวสวย
อะไรกันครับเนี่ยฮะอ้อนเหรอฮะมาอ้อนเหรอ <laughs> ไหนนั่งแล้วเห็นไหม
ทำตากุลิบกุลิบอยู่น่ะ
เต็มเลย ป่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเราออกเดินทางกันต่อเอ้าไป
ผมไปทางนี้
ไม่ <laughs> เป็นไรเลยผมบอกทางนี้เนาะ เดินทางกันต่อสู่วัดห้วยมงคลเนาะ การที่เรามาเดินอะไรเงี้ยรู้สึกจะได้เจออะไรหลายอย่างมากเลยอะคือแบบ เมื่อกี้เจอหัวปีใหญ่มากนะมาเจอแพะอีกแล้วอะเจออะไรที่แบบไม่เคยเห็นเยอะดีชอบมากเลยอะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ มุ่งหน้าเข้าสู่วัดห้วยมงคล ไปกันต่อเลยครับ อีก10กว่ากิโล วัดช้างให้อีกไกลไหมครับ ทางนี้ก็ไกลใช่ไหมครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ <laughs> อีกไกล ทางลัดก็ใช่ว่าจะใกล้นะครับเราเดินต่อไปเรื่อยๆ <sighs> ตอนนี้ ทุ่ม 37แล้วเรายังไม่ถึงวัดกันเลย อี
เดินชิวๆจ้า
กกี่โลนะครับ
ก็อยู่ประมาณ4 กิโล
4 กิโลโอ้โห บอกเลย
บ่าวนี้มืดตึ๊บเลยครับ
มืดตึ๊บมาก
ไม่ใช่มืดอะไรตัวดำนี่แหละครับ
<laughs> ไม่ใช่ รู้สึกตอนนี้อาการเป็นไงบ้างครับ
เจ็บขาครับ
เจ็บขาของผมว่าเจ็บเข่าเจ็บเข่าไม่ใช่ขาเจ็บเข่า
ครับ ครับ
ตอนนี้ผมเดินตัวปิวเนาะก็คือฝากกระเป๋าให้พี่เขาไปไว้ที่วัดซะเลย เดินตัวปิวๆอะไรอย่างงี้เนาะโอ้รถมา
เขาเดินตัวปลิวครับแต่ผมเดินนักชึ้งเลย
<laughs> โอเคเนี่ยเราเดินกันต่อไปให้ถึงวัดเนาะอีกนิดเดียว เฮ้ยยังไม่ถึงวัดเลย สองทุ่มเจ็ดนาทีแล้วครับเพิ่งจะมาถึง ป้ายยินดีต้อนรับ อำเภอหัวหินเนาะนี่ ในรูปจะมีวัดห้วยมงคลน้ำตกป่าละอูและชายหาดหัวหิน น้ำตกป่าละอูโคตรสวยเลยอะน่าสนใจนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราต้องหาทางไปเที่ยวละ แต่ตอนนี้นะเดินทางกันต่อ ขาเพลียมากเลย นี่ครับเราเดินมาถึงกันที่วัดแล้วเนาะ
คิดสิ่งอะไร
รอเวลาไป สองทุ่มห้าสิบ เกือบ สามทุ่มเลย ใช้เวลาเหนื่อยมากเลยก็ดีพอดีแล้วมีพี่เขา ขี่รถไม่ใช่ขี่รถดิเขาเรียกว่าจูงรถมาช่วยส่องความสว่างเพราะว่าเส้นทางที่เราเดินมา มันอันมืดมากมันอันตรายเนาะก็ช่วยเข็นมา2 กิโลกว่าๆเลยโคตรไกลเลยนะ เข็นส่องแสงมาให้เราเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเข้าไปในวัดแล้วไปพักผ่อนแล้วเจอกันในทีวันพรุ่งนี้นะเพราะพรุ่งนี้เช้าเราต้องเดินทางกันต่อไปอีกระยะทาง10 กิโลแล้วตอนบ่ายอีก 14.5 กิโล นี่ถึงแล้ววัดห้วยมงคล เดี๋ยวว่ากันอีกทีเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปเคลียร์ ของทุกอย่างให้เรียบร้อยถึงแล้วครับ